และรู้เท่าทันภัยเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นค่ะ และอย่าลืมนะคะ มาตรฐานสากลก็เป็นสิ่งสำคัญ
สี่สามสอง
คัดครับ
เข้าแล้วครับครับ
เดี๋ยวลืมขอโทษค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมว่า
โดยที่มาตรการความปลอดภัยต่างๆ ที่นิยมใช้กัน เช่น วี พี เอ็น หรือการทำ Two-Factor Authentication ก็ไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ
คุ้นชินกับคำว่า spyware ซึ่งเป็นโปรแกรมอันตรายสำหรับล้วงข้อมูลผู้ใช้งานกันมาบ้างแล้วนะคะ ผิดค่ะ ผิด
ถูกนี่ก็สำหรับลงข้อมูลผู้ใช้งาน
ผิด เอ้า ถูกเหรอ ขอโทษ
ไม่เป็นไรโอเคโอเค
เช่น วี พี เอ็น หรือการทำ Two Factor Authentication ก็ไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ Two Factor ใช่ไหม สุดท้ายอย่าลืมนะคะ ความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริง เราต้องติดตามภัย ขอโทษค่ะ
เอาใหม่ตั้งแต่ข้อห้าแล้ว
ทันโจรสามารถที่จะถอนเงินหรือทำกำไรได้ก่อนที่จะหมดตัวทำได้แค่นี้ช็อต
ถ้าเป็นแบบนั้น
ข้อมูลรั่วไหลรวมถึงกลโกงออนไลน์ต่างๆ นัดมีเอ่อพิมพ์นัดไปแล้วอะค่ะ ได้ไหม คุณนัทค่ะขอโทษ
แบบนี้เป็นวิธีการคิดที่ผิดนะคะ เพราะว่าแฮกเกอร์สามารถแฮกเข้าบัญชีเราได้เสมอค่ะ
คัดครับ
เห็นนะว่าจอดับอะ